โรงเรียนบ้านหาดทรายรี ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนบ้านหาดทรายรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ปัจจุบันสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวนวลจันทร์พุ่มพวง ผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ วิชั่น โรงเรียนบ้านหาดทรายรี ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านหาดทรายรี มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ครูมีมาตรฐาน บริหารอย่างมีส่วนร่วม เน้นเทคโนโลยี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รักสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สะอาด บรรยากาศดี มาตรฐานและตัวชี้วัดของการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านหาดทรายรี ได้ส่งเสริมให้เด็กมีความพร้อมตามพัฒนาการทั้งสี่ด้าน หนึ่ง ด้านร่างกาย เด็กปฐมวัยทุกคนมีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย และมีสุขนิสัยที่ดี เจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกรมอนามัย ดูแลความปลอดภัยของตนเอง หลีกเลี่ยงสภาวะที่เสี่ยงต่อโรค และมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่ และกล้ามเนื้อมัดเล็กที่แข็งแรง ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว ครูปฐมวัยทุกคน ใช้เทคนิคการสอนที่เน้นการปฏิบัติจริง และเน้นการเรียนปนเล่น กิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านกิจวัตรประจำวัน และ หก กิจกรรมหลัก เด็กได้ดื่มนม และรับประทานอาหาร ตามหลักโภชนาการ ตามเมนูไทยสกูลลันช์ มีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง ภาคเรียนละสองครั้ง จัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ นักเรียนได้ออกกำลังกายตอนเช้าหน้าเสาธง โครงการกีฬาสีหาดไซรีเกม และเล่นกลางแจ้งในสนามเด็กเล่น ได้รับจัดสรรงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร จำนวน สี่แสน บาท มีการแปรงฟันก่อนนอนกลางวัน และดูแลป้องกัน เฝ้าระวังความปลอดภัยจากโรคระบาด โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลปากน้ำชุมพร และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหาดไซรี เข้ามาดูแลด้านสุขภาพอนามัย สอง ด้านอารมณ์ จิตใจ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ ให้เด็กมีสุขภาพจิตดี มีความสุข ชมและแสดงออกทางศิลปะ มีการเคลื่อนไหว แสดงได้เหมาะสมกับวัย มีคุณธรรมจริยธรรม จิตใจที่ดีงาม มีวินัย มีความรับผิดชอบ ซึ่งเด็กได้รับการส่งเสริมพัฒนา ผ่านการทำกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รวมถึงกิจกรรมวันสำคัญทางชาติ ศาสนา และประเพณี ร่วมกิจกรรมประกวดแสดงบนเวที ในกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ ในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา วันลอยกระทง วันสุนทรภู่ และการนำเสนอ โครงงานคุณธรรมห้องเรียน และทางโรงเรียนบ้านหาดทรายรี ได้นำร่อง หลักสูตรเตรียมลูกเสือสำรอง อนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม สาม ด้านสังคม ช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ส่งเสริมให้เด็กมีทักษะชีวิตที่ดี และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักช่วยเหลือตนเอง รู้จักเคารพสิทธิผู้อื่น ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย รู้จักช่วยเหลือและแบ่งปัน ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข โดยเรียนรู้ผ่านกิจวัตรประจำวัน และ หก กิจกรรมหลัก ร่วมกิจกรรมถอดบทเรียน ฐานเศรษฐกิจพอเพียง กับชั้นประถมศึกษา ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เก็บขยะบริเวณที่สาธารณะ รับผิดชอบเขตพื้นที่บริการของตนเอง ทั้งในและนอกห้องเรียน กิจกรรมออมเงิน และร่วมกิจกรรมเดินสำรวจ เตรียมลูกเสือสำรอง สี่ ด้านสติปัญญา โรงเรียนดำเนินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบเรียนปนเล่น ได้สืบเสาะ ค้นคว้า วางแผน และได้ลงมือปฏิบัติ ผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน การเล่านิทาน ตั้งคำถาม แสดงบทบาทสมมุติ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โครงการหนูน้อยเรียนรู้สู่โลกกว้าง ร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ และการฝึกประสบการณ์ด้านการฟังภาษาอังกฤษ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ได้เรียนรู้ สร้างสรรค์ผลงาน และใช้ภาษาสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับวัย มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้อย่างเหมาะสมกับวัย มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษาไว้อย่างชัดเจน มีองค์ประกอบสำคัญ เพื่อที่จะขับเคลื่อนการศึกษาระดับปฐมวัย ได้แก่ การพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพเด็กรอบด้าน ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย การจัดการศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น พิจารณาจากพื้นฐานตามวัย และประสบการณ์ของเด็ก โดยเป็นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาเด็กครบสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญา เพื่อให้เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ มีการพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีศักยภาพ โดยให้ผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายได้มีบทบาทในการมีส่วนร่วมจัดการศึกษา และมีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็กอย่างเต็มศักยภาพ มีการจัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรรับการอบรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูปฐมวัยทุกคนมีความรู้ในการคิดวิเคราะห์ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย มีทักษะในการจัดประสบการณ์ การประเมินพัฒนาการเป็นรายบุคคล มีประสบการณ์ในการออกแบบ การจัดกิจกรรมทักษะการสังเกต และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเด็ก จัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น เอื้อประโยชน์ และอำนวยความสะดวก ต่อพัฒนาการเด็ก ตามบริบทของโรงเรียน คือจัดสภาพแวดล้อม ทางกายภาพ ให้มีความสะอาด ปลอดภัย และเป็นระเบียบ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ เพื่อการเรียนรู้และยังสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย การศึกษาปฐมวัย มุ่งเน้นความสำคัญของพัฒนาการในทุกๆด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต ครูมีความรู้และสามารถออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เด็กปฐมวัยสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ใต้คำว่า เก่ง ดี มีสุข ซึ่งครูปฐมวัยได้จัดประสบการณ์ในรูปแบบบูรณาการการเรียนรู้ แบบเรียนปนเล่น เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ และมีพัฒนาการครบทุกด้าน ซึ่งสามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย มีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ครอบคลุมพัฒนาการในทุกๆด้าน เหมาะสมกับวัย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน การประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัย จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และการจัดกิจวัตรประจำวัน ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การตรวจชิ้นงาน ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการ และนำผลการประเมินพัฒนาการมาเป็นข้อมูลในการนำไปพัฒนาศักยภาพของเด็ก โดยการทำวิจัยชั้นเรียน ภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง และมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการประชุม อบรม สัมมนา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ไขปัญหา การปรับตัวให้พร้อม รับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนได้จัดทำโครงการและกิจกรรม เพื่อส่งเสริมความสามารถนักเรียน ดังต่อไปนี้ โครงการส่งเสริมพัฒนาการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนสื่อความ การนำเสนอคำศัพท์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สุภาษิต การอ่านข่าวต่างๆ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการค่ายวิชาการสเต็ม โครงการวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้จากชุมชน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม Best Practice ด้านมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนขนาดเล็ก การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเอง และส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณี วัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมในการใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลเมืองโลก โครงการ หาดทรายรีสะอาด บรรยากาศดี โรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นโครงการที่สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของท้องถิ่นให้กับนักเรียน รวมถึงการสร้างคุณธรรมจริยธรรม ด้านความรับผิดชอบ ด้านความมีวินัย จิตสาธารณะ โดยการดำเนินกิจกรรม รณรงค์เก็บขยะในโรงเรียนและชุมชน กิจกรรม Big Cleaning Day เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการ เป็นการเก็บขยะบริเวณชายหาดและพัฒนาวัด ทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเองที่ได้ทำความดีในที่สาธารณะ และโครงการส่งเสริมสุขภาพและความปลอดภัยในโรงเรียน ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความถนัดและสนใจ ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ดี โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา เน้นกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การฝึกทักษะการปลูก ดูแล รวมถึงการมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เป็นกระบวนการจัดกิจกรรมในลักษณะกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมอาสาพัฒนา หรือกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม โดยผู้เรียนดำเนินการด้วยตนเอง ในลักษณะอาสาสมัคร เพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบ ความเสียสละต่อสังคม และมีจิตอาสา กิจกรรมลูกเสือพระราชทาน โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้จากชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีทักษะ สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยการจัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนตามความสนใจและเหมาะสมตามศักยภาพของนักเรียน และบริบทของโรงเรียน อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนสร้างงานและอาชีพ มีอาชีพเสริมสร้างรายได้แก่ตนเองและครอบครัว เช่น ทำผ้าบาติก ขนมพบรัก การสานตะกร้าจากค้างมะพร้าว มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพและการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัด สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา สถานศึกษามีการทบทวนและกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม โดยมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วม และมีผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม ที่เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษาได้กำหนด และเป็นแบบอย่างที่ดี ดังที่ได้ระบุไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพ แผนปฏิบัติการประจำปี และสะท้อนให้เห็นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัด สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษากำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครูบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินกลยุทธ์ และการบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะ อย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัด สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครู บุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย และมีการส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี ก่อนและหลังการดำเนินโครงการ กิจกรรม การจัดการเรียนการสอน และมีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัด สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการให้ความรู้ด้านทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแกและถูกคุกคาม ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายที่เข้ามาให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียน เช่น กิจกรรมครูแด ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาสุขภาพ และให้ความรู้เรื่องยาเสพติด เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรตำบลปากน้ำ เข้ามาซ้อมแผนเผชิญเหตุ หนีซ่อนสู้ และงานจราจร เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ช่วยฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ แผ่นดินไหว การหนีไฟ และ ซี พี อาร์ และได้เข้ารับการฝึกอบรมวิชาชีพ ครบทุกคน ตัวชี้วัด สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำผลไปพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือแนะนำส่งเสริม ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ มีการดำเนินกิจกรรมนิเทศชั้นเรียน ตามปฏิทินการนิเทศ คณะครูได้เข้ารับการนิเทศ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัด สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยสถานศึกษาได้รับจัดสรรโครงการจัดซื้อคอมพิวเตอร์ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองแสนสามหมื่นหกร้อย บาท ได้รับการจัดสรรโครงการจัดสรรครุภัณฑ์ทดแทนห้องเรียน ดี แอล ที วี ได้รับชุดสัญญาณดาวเทียม พร้อมสมาร์ททีวี จำนวน หก เครื่อง และคุณละเอียดเครือวิทย์ ได้มอบชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์เครื่องเสียง และทุนการศึกษา มูลค่ารวม หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาท เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ และทางโรงเรียนได้รับรางวัลระดับเงิน Best Practice ผู้ขับเคลื่อนคลังสื่อ โอ เบค Content Center ระดับสพท ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ตัวชี้วัด สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม สำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอและปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีการทบทวนมาตรการรักษาความปลอดภัย และการดูแลความปลอดภัย โดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ จากหน่วยงานภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การทำ ซี พี อาร์ กิจกรรมดับเพลิงและหนีไฟ กิจกรรมหนีซ่อนสู้ กิจกรรมรับมือแผ่นดินไหว โรงเรียนบ้านหาดทรายรี ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปีที่ สี่ ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ตัวชี้วัด สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะสำหรับผู้เรียน มีการติดตามเฝ้าระวัง มีแนวทางการป้องกัน การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ มีการติดตาม เฝ้าระวังป้องกัน การเกิดอุบัติภัย และโรคอุบัติใหม่ และมีการประเมินความเสี่ยง และทบทวนมาตรการการป้องกันอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัด สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน มีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การคัดกรองและส่งต่อเรื่องการตัดแว่นตาสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาด้านสายตา การติดตามนักเรียนที่มีปัญหาให้กลับมาเรียน การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตามความถนัดและความสนใจของตนเอง เช่น กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพื่อเวลารู้ รวมถึงการคัดกรองนักเรียน ผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน จนให้ได้รับทุนการศึกษา ทางโรงเรียนได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดี มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการดูแลเรื่องสุขภาพช่องปาก และการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ ตัวชี้วัด สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการศึกษา และพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีการสื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน ด้วยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการส่งเสริม การเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการเข้ามาพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมที่ร่วมกันกับภาคีเครือข่าย เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมวันกีฬาสี วันขึ้นปีใหม่ เปิดบ้านวันวิชาการ กิจกรรมบัณฑิตน้อย ร่วมกิจกรรมต่างๆ กับเทศบาลตำบลหาดทรายรี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหาดทรายรี และผู้คนในชุมชน โรงเรียนบ้านหาดทรายรี ได้รับงบประมาณในการสร้างลานกิจกรรม จากมูลนิธิกรมหลวงชุมพรหาดทรายรี จำนวน หนึ่งล้านบาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง จากบริษัท เมดโฮ เอเนจี ไทยแลนด์ บัวหลวง ลิมิเต็ด อย่างต่อเนื่อง และได้รับเงินอุดหนุน โครงการจัดจ้างครูผู้สอนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ปีละ สองแสน บาท มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาที่คำนึงถึงความต้องการ ความสนใจ และประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนั้นยังคำนึงถึงความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย ตัวชี้วัด สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง โดยสถานศึกษามีการประเมินและปรับปรุงหลักสูตรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการเรียน มีการวัดผลและประเมินผลโดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน และให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการประเมินผลการเรียนของนักเรียน ตัวชี้วัด สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีหน้าที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำด้วยตนเอง มีกิจกรรมที่หลากหลาย ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน กระตือรือร้นในการทำกิจกรรม โครงการค่ายวิชาการสเต็ม โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้จากชุมชน การทำผ้าบาติก การทำขนมพบรัก ขนมจาก การสานตะกร้าจากทางมะพร้าว กิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยคณะวิทยากรและภูมิปัญญาในท้องถิ่น เป็นผู้ให้ความรู้ สถานศึกษาได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ได้รับรางวัล ชนะเลิศ Best Practice พหุปัญญาด้านศิลปะ มิติสัมพันธ์ ตัวชี้วัด สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ โดยวิธีการที่หลากหลายและต่อเนื่อง มีระบบสารสนเทศ เพื่อกำกับติดตาม วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อสะท้อนคุณภาพของผู้เรียน และพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน โดยมีส่วนร่วมของผู้เรียนและผู้ปกครอง โดยครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชา จะแจ้งการบ้าน การส่งงาน ผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียนเป็นหลัก เพื่อร่วมกันประเมินผล และนำผลมาพัฒนาศักยภาพของนักเรียนต่อไป